เอาทรายมาเทรองพื้นนะครับก็สินี่ โอ้จวก มาแต่เช้าเลย <laughs> บ่ทันได้ตื่นจ่อย นี่ก็สิกำลังทำนะครับ <laughs> เร่งมือทำก็สิฟ้าวแล้ว <laughs> ใส่หินจากทางหน้าบ้านมาฮอดนี่ ใส่สิบห้าคิวนะครับ สิบห้าคิวของซีแพคนะครับแบบนี้ สี่เลย สิบบ่บ่สิบห้าคิว บ่โดนบ่นานใกล้สิแล้วเลยแหละ <laughs> หลังจากเทแล้วก็สิมีการขัดนะครับขัดด้วยเอาสี สีมาผสมนะครับจังสีออกเป็นสีดำๆจังซี่นะครับก็สิโปรยสีจังซี่แล้วก็จังขัดนะครับจังสีเบิ่งสวยเบิ่งงามสันดอกว่าคือเฮาบ่เอาสีของปูนนะครับก็เอาสีอันนี้มาอันนั้นก็สิมาขัดจังซี่มันก็สิออกมาเป็นสีตามที่เฮาต้องการได้นะครับแบบนี้เลยสีสวยหรือสีบ่สวยหรือว่างามหรือบ่งามก็ คอยติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ <laughs>